เป็นการเครื่องมันเปิดอยู่เนาะ
ค่ะ
ถ้าจะปิดเครื่องนะคะ ก็คือ
แกะถ่านออก
ตอนนั้นมันเป็น
แกะถ่านออก
ค่ะ
อย่างนี้นะคะ
ตัวจุดันเข้าไปอะ
ค่ะ
เนี่ยมันจะมีแม่เหล็กค่ะ
ค่ะ ไม่มีเสียงรบกวนมันได้
อ๋อค่ะ
จิ้มมันไป
อ๋
เนาะ
ดึงถ่านออก
อดึงออกเลย
ใส่แล้วมั่นใจมากขึ้น
อาหารเก็บนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้อง
มั่นใจมากขึ้นไหม
ไม่เอามาใส่ในนี้เนาะ
คุยกันรู้เรื่องมากขึ้นไหม
ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือเช็ดทำความสะอาดเครื่องแล้วก็เอาแปรงเนี่ยค่ะ
ไม่ต้องตะโกนคุยกันแล้ว ดูทีวีไหม
แปรง
ไม่ตะโกนแต่แรงหน่อยก็
ตามรูของเศษ
ไม่
ขี้หูหรือเหงือกใครอะไรออกเนาะ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เครื่อง
ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้ว ก็จะมาอบเครื่อง เราเปิดเครื่องแล้วเนาะเราเอาเครื่องอบ
ค่ะ
ดีขึ้น
เอาเครื่องช่วยฟังไว้อย่างนี้
มากน้อยปานกลาง
ค่ะ
ไม่ใส่ถ่านเข้าไปนะคะ
มาก
ค่ะ
ปาน
มากขึ้น
นะ
กลาง
ค่ะ
มากปานกลาง
แล้วก็ปิดไว้
ค่ะ
พอใจไหม
แล้วคราวนี้เลือก
พอใจค่ะ
มันจะมีอยู่2 ปุ่ม
มากหรือปานกลาง
ปุ่มแรกจะเป็นเวลาค่ะ
มากที่สุด
ค่ะ
มากเลยเนาะเครื่องนี้มีประโยชน์
เวลามีให้เลือกอยู่2 ช่วงช่วง อันแรกนะคะ ไฟด้านแรกเนี่ยจะเป็น
เนาะที่สำคัญเลย
3 ชั่วโมงในการอบ
อันนี้ค่ะ
อันที่2จะเป็น 6 ชั่วโมงนะคะ
หนูให้ไปอีกแผงหนึ่ง
ปุ่มที่ 2เป็นอุณหภูมิในการที่จะอบเครื่องมีอยู่ 2อันเหมือนกัน 40 องศากับ 50 องศา
แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามันใกล้หมดอะค่ะก็ ถุงเยอะแยะไป
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้ต่างกันเยอะเนาะ
วันนะคะไม่ให้มัน
อืม
อุณหภูมิ
ชื้นนะ
ค่ะ
เราใช้ 40 ก็พอค่ะแต่เวลาในการอบนะคะ
แล้วก็รอบหน้านะคะ
คุณยายเลือกโดยการกดปุ่ม
กันยายนนะ 6 เดือนนะจ๊ะ
กด1ครั้งมันจะขึ้นอยู่ตรง 3 ชั่วโมง
ให้มาที่
ค่ะ
นะคะ
นี่
กดอีกครั้งหนึ่งมันจะขึ้นตรง 6 ชั่วโมงแล้วก็มาเลือก
เดี๋ยวเขาอาจจะใครอะไม่ค่อยรับสายก็เอา
อุณหภูมิ อันนี้ 40
ใช่
40
องศา
เขาจะเอาเบอร์
องศา
นะคะ
โรงพยาบาลโทร
ค่ะ
ถ้ากดอีกทีคือ 50 องศา
ก่อนค่ะ 042นะคะ
อืม
แล้วก็เลือก 40 ก็ได้ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เนาะ แล้วก็อบทิ้งไว้ 6 ชั่วโมงมันก็
ถ้าเราไม่รับสายก็จะเบอร์
ค่ะ
จะตัดเอง
ส่วนตัวโทร
อ๋อ
เช้ามาก็เอาเครื่องขึ้นมาใส่
อันนี้ใบนะ
อ๋อ
เวลาใส่ถ่านเหมือนกัน
อันนี้คำแนะนำค่ะ
อย่างที่บอก
ใช้ตัวนี้จิ้มมาเลย
ใช้ตัวนี้จิ้ม เพราะว่าเรามือเราอาจจะไม่ถนัดเนาะ
รอยืมเครื่อง
อ๋อค่ะ
เวลาจิ้ม
แป๊บนึง เสร็จแล้วออกไปด้านหน้ามีข้าวแจกให้คนละ
ก็จิ้มมันจะมี 2ด้านนะคะ
ค่ะ
กล่องนะคะคนไข้และญาติ
ด้านที่เป็นนูนๆ
ค่ะ
อันนี้
กับด้านที่เป็นเรียบๆนะคะ
ลงข้างล่างค่ะ ค่ะ
จิ้มที่มันเรียบๆนี้นะคะเพื่อที่จะเอา
ค่ะ
ใส่ลงไป
ค่ะ
ในเครื่องช่วยฟัง อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
มันก็จะอยู่
อือฮึ
แล้วก็
กด
ปิด
นะคะ
แปลว่าเปิดเครื่อง
เปิดเครื่องแล้ว
แล้วก็ใส่
คล้องไปไหม มันมีสองบอกอย่างที่ผมบอกคือตรงนี้กับตรงนี้ คุณป้าจับตรงนี้เข้า เพราะฉะนั้นเวลาเราคล้องมาตรงนี้ คุณป้าต้องจับอย่างนี้ เข้าไปอย่างนี้ มันไม่มีเสียงรบกวนเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหม
ค่ะ
แล้วก็ชัดขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
โอเค อันนี้ค่ะ
ดีขึ้นมากเลย
มันจะเป็นวิธีใส่ที่ถูกต้องจะต้องเป็นอย่างนี้นะคุณป้านะ